พระอาจารย์ทองเจือวัดปากน้ำท่านได้กรุณาเล่าถึงอำนาจอภิญญาจิตของพระภิกษุท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตเอาไว้ว่าเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2512 ท่านได้เข้าไปกราบนมัสการท่านเจ้าคุณนรรัตน์เป็นครั้งแรกในพระอุโบสถวัดเทพศิรินทร์เพื่อจะขออนุญาตจัดสร้างพระพร้อมกับขอคำแนะนำในการสร้างพระเครื่องพระอาจารย์ทองเจือเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่ท่านพบท่านเจ้าคุณนรรัตน์ท่านรู้สึกเคารพศรัทธาขึ้นมาทันทีเพราะเห็นผิวพรรณอันผ่องใสใบหน้าอิ่มเอิบมีสง่าราศีผิดแผกกับพระรูปอื่นๆที่ท่านเคยพบเห็นมาท่านจึงนึกในใจว่าท่านเจ้าคุณนรรัตน์คงจะสำเร็จญาณชั้นสูงสมกับที่เขาเล่าลือกันอย่างแน่นอนแต่จะสำเร็จญาณชั้นไหนนั้นไม่อาจจะรู้แน่ได้ท่านนึกในใจต่อไปว่าทำอย่างไรจึงจะทราบได้ว่าท่านเจ้าคุณนรรัตน์สำเร็จญาณขั้นไหนพอพระอาจารย์ทองเจือนึกในใจเสร็จท่านเจ้าคุณนรรัตน์ก็หันมามองหน้าแล้วพูดออกมาเสียงดังว่าอันกระแสจิตวิทยุหรือโทรทัศน์นั้นผมได้ค้นพบมานานแล้วแล้วก็ได้สำเร็จมาหลายปีแล้วเมื่อพระอาจารย์ทองเจือได้ยินท่านเจ้าคุณนรรัตน์พูดออกมาเช่นนั้นก็รู้สึกขนลุกซ่าขึ้นมามีความอัศจรรย์ในใจอย่างยิ่งจึงคิดว่าท่านเจ้าคุณนรรัตน์คงจะรู้วาระจิตเป็นแน่แท้เพื่อความแน่ใจท่านจึงนึกถามในใจต่อไปว่าได้ทราบข่าวว่าท่านเจ้าคุณนรรัตน์ไม่เคยออกจากวัดไปไหนแต่ท่านไปเรียนรู้พิธีการกระทำพุทธาภิเษกสร้างพระเครื่องมาจากที่ไหนพอพระอาจารย์ทองเจือนึกถามเสร็จท่านเจ้าคุณนรรัตน์ก็พูดออกมาดังๆอีกว่าอันการกระทำพิธีพุทธาภิเษกสร้างพระนั้นผมได้ศึกษาและดูมาจากวัดสุทัศน์ในสมัยสมเด็จพระสังฆราชแพรท่านยังมีชีวิตอยู่พอพระอาจารย์ทองเจือได้ยินท่านพูดออกมาเช่นนี้ก็รู้แก่ใจว่าท่านเจ้าคุณนรรัตน์นั้นท่านสามารถล่วงรู้วาระจิตของคนได้เป็นแน่แท้แล้วก็คิดว่าการที่ท่านเจ้าคุณนรรัตน์บอกว่าเคยไปดูการทำพิธีสร้างพระของสมเด็จพระสังฆราชแพรก็คิดว่าท่านคงจะไปโดยอำนาจญาณทิพย์ถอดจิตออกมาเป็นแน่แท้เหมือนดังเช่นครั้งสมเด็จพระสังฆราชแพรกระทำพิธีพุทธาภิเษกพระกริ่งท่านก็นิมนต์ท่านเจ้าคุณเท่าวัดหนังพระภาวนาโกศลเถระเอี่ยมมาด้วยทุกครั้งเมื่อท่านเจ้าคุณเท่ารับปากว่าจะมาสมเด็จพระสังฆราชแพรก็สั่งเตรียมอาสนะไว้ให้เพราะท่านตรัสว่าเมื่อเขารับปากว่าจะมาเขาก็ต้องมาซึ่งหมายถึงท่านเจ้าคุณเท่าต้องไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกด้วยทุกครั้งแล้วสมเด็จพระสังฆราชแพรก็ทรงทราบว่าท่านมาแต่บุคคลอื่นอาจจะไม่มีใครทราบคงเห็นเป็นเพียงอาสนะเปล่า ฉะนั้นการไปดูของท่านเจ้าคุณนรรัตน์จึงอาจมีลักษณะเช่นเดียวกันเมื่ออาจารย์ทองเจือรู้แน่ว่าท่านเจ้าคุณนรรัตน์สามารถล่วงรู้วาระจิตก็นึกถามปัญหาที่ท่านใคร่รู้ต่อไปในใจอีกว่าเห็นเขาลือกันว่าพระที่ท่านปลุกเสกนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์นักและมีผู้ประจักษ์ในปาฏิหาริย์กันมากไม่ทราบว่าท่านปลุกเสกด้วยคาถาอะไรท่านเจ้าคุณนรรัตน์หันมามองแล้วพูดออกมาดังๆให้ได้ยินกันทั่วๆไปอีกว่าอันการปลุกเสกพระนั้นพระคาถาชินบัญชรคาถาของท่านสมเด็จพุทธจารย์โตวัดระฆังดีที่สุดผมเองก็ใช้คาถาชินบัญชรในการปลุกเสกพระทุกครั้งเมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้วอาจารย์ทองเจือนึกในใจต่อไปอีกว่าอยากจะเรียนถามถึงการสร้างพระเพื่อนำมาให้ท่านปลุกเสกนี้ว่าจะมีพิธีอย่างไรเมื่อนึกในใจเสร็จท่านเจ้าคุณนรรัตน์ก็บอกกล่าวถึงพิธีการตระเตรียมพิธีการต่างๆและนอกจากนี้ยังบอกให้ปูอาสนะเตรียมไว้สำหรับท่านด้วยโดยท่านจะมาปลุกเสกให้โดยญาณอาจารย์ทองเจือนึกในใจต่อไปอีกว่าผมเองก็อยากจะคุยกับท่านนานๆแต่รถยนต์ที่นั่งมาก็ขอยืมเขามาจะปล่อยให้คนรถคอยนานก็รู้สึกเกรงใจวันหลังจะต้องหาโอกาสมาคุยกับท่านใหม่เมื่อนึกในใจดังนี้แล้วท่านเจ้าคุณนรรัตน์ก็พูดออกมาด้วยเสียงดังอีกว่าไอ้ราชยานยนต์นี่มันยุ่งจริงนะตัวยอยักษ์นี่มันยุ่งจริงๆผมเองแต่ก่อนนี้เคยมีแต่ได้ให้เขาไปนานแล้วอาจารย์ทองเจือเล่าให้ฟังอีกว่าท่านได้เรียนถามท่านเจ้าคุณนรรัตน์โดยการนึกในใจอีกหลายคำถามซึ่งท่านเจ้าคุณนรรัตน์ก็สามารถล่วงรู้ทุกครั้งและตอบได้ตรงกับคำถามที่ท่านนึกไว้และในการถามการตอบกันดังนั้นก็มีผู้อื่นร่วมอยู่ด้วยหลายท่านแต่ก็ไม่มีผู้ใดทราบว่าท่านได้คุยกับท่านเจ้าคุณนรรัตน์เพราะท่านเจ้าคุณนรรัตน์ท่านก็พูดของท่านออกมาเรื่อยๆเหมือนการพูดคุยกับบุคคลอื่นๆอย่างธรรมดาแต่ทุกครั้งที่ท่านนึกถามในใจขึ้นมาท่านเจ้าคุณนรรัตน์ก็จะพูดออกมาเป็นคำตอบที่ตรงกับคำถามที่ท่านถามไปทุกทีท่านจึงเชื่อแน่ว่าท่านเจ้าคุณนรรัตน์เป็นพระภิกษุที่บรรลุธรรมชั้นสูงจนถึงขั้นสามารถรู้วาระจิตได้อย่างแน่แท้สาธุสาธุสาธุ